ดอกบัว และฝักบัว
สวัสดีแม่เอาบองโปนกุบรุบเคลียจ้า สวัสดีค่ะ สไตล์บุ๋มสวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ต้อนรับทุกท่านสู่ ช่องสไตล์บุ๋มบุ๋มนะคะ วันนี้ก็พามาลง นาบัวนะคะ จะมาเก็บฝักบัวนะคะ แล้วก็เก็บ ดอกบัวนะคะ ไปกำดอกไม้นะคะ ทุกคน ก็มาชมบรรยากาศการเก็บบัวกับบุ๋มบุ๋มนะคะ สไตล์บุ๋มบุ๋มขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกการ support ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ชมบรรยากาศการเก็บบัวนะคะ ก็บุ๋มก็จะลงไปเก็บ ไม่ได้เอาเรือลงนะคะ เพราะว่ามันพายไม่ได้นะคะ ทุกคนมันจะ หญ้ามันจะขึ้นแน่นนะคะ แล้วน้ำมันน้อยนะคะ พายเรือไม่ได้ ก็เลยต้องเดินเก็บแบบนี้นะคะ ก็จะใส่ชุดกันน้ำนะคะ กันน้ำออก <laughs> มันน้ำมันเข้าแล้วมันออกไม่ได้นะคะ ทุกคนมันซึมนะคะ ชุด มันก็เปียกอยู่นะคะ ไม่ได้กันน้ำ แต่ว่าน้ำก็ประมาณช่วงเอวนะคะ ช่วงเอว น้ำไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ ก็เดินเก็บเอานะคะ เก็บ ฝักบัวขายด้วยนะคะ ทุกคนขาย กำละ10 บาทนะคะ จะมี6ฝักนะคะ แล้วก็จะกำดอกไม้ขายกำละ5 บาทนะคะ อุดหนุนดอกไม้แม่ค้าสวยๆด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นมากำดอกไม้ตรงกระท่อมริมสระน้ำนะคะ ชมบรรยากาศกันค่ะ ได้เยอะเลย
ช่วงกลางวันเป็นนางเอกนะคะ ร้านดอกไม้
พับดอกบัวก่อน พับสวยไหมคะ นางเอกกำลังพับดอกบัว สวยงาม นางเอกในนิยาย
นิยาย
อ๋อ จับจีบข้างล่างแล้วก็เก็บ ปลายยัดเข้าไป อันนี้เป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งเทคนิคการพับดอกบัวนะคะ ก็จะ จับจีบแล้วก็ยัด ปลายเข้าไป ข้างในเก็บปลาย จับแล้วก็ยัดเข้าไป อ๋อ สวยงามนะคะ ดอกละ2 บาท ถ้าส่งก็6 ดอก 15 บาทนะคะ ถ้าไปส่ง Delivery ถึงที่ Delivery <laughs> Delivery ถึงบ้านส่งถึงหน้าบ้านอ่ะ6 ดอก 15 บาท แต่ถ้ามาเอาที่สวน ก็ดอกละ2 บาทนะ บัวก็ขายนะคะ 6 ฝัก 10 บาทจ้ะ วันนี้ก็เก็บได้ 40 บาทนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปกำ แย่มัดเป็นกำๆนะคะ ก็กำดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ ขายนะคะกำละ 5 บาทจ้า ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณคุณลูกค้าใจดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ